ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
อลิสอยากให้พี่ดูแลบ้าง
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเบิ่งเห็ดค่ำนะครับ โทรศัพท์เสีย ครับล้วน เอาเบิ่งเห็ดกันครับว่าเห็ดออกหลายทำไมวันนี้ครับ มามืดเลยบรรยากาศลงเห็ดคือเอาครับพี่น้อง สวยๆอบอวบ ให้เบิ่งกันครับพี่น้องมันมืดนะครับไปเบิ่งเห็ดกันครับ ครับพี่น้องวันนี้มามืดนะครับโทรศัพท์บ่ค่อยดี ไปลุ้นกันครับขาวๆอวบคือเอาครับพี่น้องเพียออกครับ ออกอยู่ออกอยู่ นี่พี่น้อง มื้อนี้บ่ขายครับ บ่มีกับข้าวกินครับมื้อนี้เดี๋ยวไปต้มกินกับน้ำพริก ออกอยู่พี่น้องออกอยู่พอได้กินครับพอได้กินเฮีย ขาทาอยู่ครับพี่กำลังออกก็มี เห็นไหมครับนี่ พี่ บ่ขายครับมื้อนี้บ่ขายเอาไปต้มกินเองครับพี่น้อง เฮ้ยเห็ด สไตล์ครูหลุนคือเก่าครับ มาดึกหดน้ำดึก เก็บดึก บ่ขายมื้อนี้กินเองครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวครูหลุนเก็บเห็ดแล้วก็หดน้ำกันครับ คลิปสั้นๆครับมื้อนี้ อย่าหดน้ำเก็บเห็ดครับกลับบ้านละ ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับคลิปสั้นๆครับ สวัสดีครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับพี่น้อง เอาเห็ดที่เก็บมามานั่งเห็ด กินนะครับเก็บผัก เห็ดครับในน้ำพริกปลากระป๋อง ง่ายๆครับสูตรครูหลุนครับอยู่แบบพอเพียง สบายๆนอนทำมีทั้งเห็ดครับต้นผงรสชัยยา ผักตำลึงครับเก็บในบ้านครับพี่น้องโอเคครับ แซ่บๆ
อลิสอยากให้พี่ดูแลบ้างอะ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน